ค่ะ อันนี้ผัดผักใส่ไก่ที่เหลือตอนกลางวันเนาะ เราจะมาดัดแปลงอาหารกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ อันนี้เป็นผักรวม มีเส้น แล้วก็มีน้ำแป้งมันค่ะ แป้งมันผสมน้ำ <laughs> น้ำแป้งมัน โอเค เราจะดัดแปลงอาหารกันเนาะวันนี้ ค่ะ เราก็มาเริ่มกันเนาะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ จากนั้นใส่เส้นลงไป เส้นนี้ก็2 วันแล้วค่ะ ใส่ไว้ในตู้เย็น ใส่ซีอิ๊วหวานลงไปเนาะ ค่ะ จากนั้นค่ะเราจะเกลี่ยเส้นเนาะให้เขาแยกจากกันค่ะ เห็นแบบนี้รู้แล้วเนาะว่าเราจะทำอะไร ราดหน้าค่ะเพื่อนๆ ราดหน้าผักรวม ผัดบรอกโคลีใส่ไก่เหลือตอนกลางวันนะคะ ก็เลยจะเอามาทำค่ะ ค่ะเราก็เอาเส้นขึ้นเนาะ ค่ะ พอเส้นเสร็จเรียบร้อยเราพักไว้แล้วเราก็จะมาทำผัดผักกันค่ะ ค่ะ เราก็หันมาผัดผักเนาะ ตอนนี้เราไม่ต้องใส่น้ำมันใส่อะไรเนาะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ บิสมิลลาห์ค่ะ เราจะโรยกระเทียมลงไปเนาะ ค่ะ เราก็ปรุงรสเนาะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ใส่น้ำมันหอยนิดหน่อย พอค่ะ ผัดต่อไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะใส่ผัดผักที่เหลือลงไปเนาะ มีไก่ด้วย เติมน้ำลงไปค่ะ แล้วแต่เราเลยเนาะ ราดหน้าเราต้องการแบบน้ำเยอะขนาดไหนเนาะ ค่ะ พอเดือดประมาณนี้เนาะ เราก็จะใส่น้ำแป้งมันลงไปค่ะ คนให้แป้งมันสุกเนาะ ความเหนียวความหนืดนี่ก็แล้วแต่เราเนาะ เราชอบแบบไหน ส่วนตัวชอบแบบน้ำแบบขลุกขลิกขลุกขลิกเนาะ ไม่ชอบน้ำเยอะค่ะ ค่ะ อันนี้เราสามารถใส่ได้อีกนิดนึงค่ะ ค่ะ นี่ประมาณนี้เลย ราดหน้าของเรา เราชอบแบบนี้เลยเนี่ย น้ำแบบเนืดๆหน่อยเนาะ โอเคค่ะ นี่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปราดกันกับเส้นที่เราผัดไว้เนาะเพื่อนๆ ค่ะ มาแล้วค่ะ ราดลงไปเลย ค่ะ นี่ เราชอบโรยน้ำมันงาค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการปรุงรสแล้วเนาะใส่พริก ใส่น้ำปลา ใส่พริกไทย ใส่ น้ำส้มสายชู นี่โห แซ่บๆเลยค่ะ ผัดผักที่เหลือกลายเป็น ราดหน้าจานเด็ดเลยค่ะเนี่ย มาค่ะเพื่อนๆ ราดหน้าจานเด็ดของเราเนาะ ใส่ทุกอย่างที่มีผัก ใส่ผักทุกอย่างที่มี แซ่บๆค่ะ บิสมิลลาห์ อร่อยชอบรสชาตินี้เลย ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดเนาะที่ทำได้ง่ายๆอะไรแบบนี้ค่ะมีผักอะไรก็สามารถทำได้ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะบ๊ายบายค่ะสลามาบ๊ายบาย